ความคืบหน้าคดีที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของปปงหลอกอดีตข้าราชการบำนาญโอนเงินไปเกือบ สามสิบ ล้านบาท มีความคืบหน้ามากขึ้นนะครับ หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่กองปราบและปปงได้มีการลุยตรวจค้นบริษัท สี่ จุดที่ต้องสงสัย โดยมีผู้บริหารคนไทยมีเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่นะครับ เรื่องราวของคดีนี้มาถึงจุดไหนอย่างไรนะครับ วันนี้ผมจะมาสอบถามกับท่านรักษาการเลขาธิการปปงพันตำรวจเอกสีหนาถประยูรรัตน์ครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ปปงและกองปราบปรามได้เข้าตรวจค้นบริษัทแห่งหนึ่งภายในอาคารไดมอนด์ทาวเวอร์ย่านสีลมของนายไพโรจน์กิติโรจนเสถียรผู้ต้องหาตามหมายจับที่ต้องสงสัยว่าเป็นเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พันตำรวจเอกสีหนาถประยูรรัตน์รักษาการเลขาธิการปปงเล่าว่าพบหลักฐานการทำธุรกรรมทางการเงินที่เชื่อมโยงถึงบัญชีของผู้เสียหายที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกและยังพบการเคลื่อนย้ายเงินนับร้อยล้านบาทออกสู่ต่างประเทศอย่างผิดปกติ
ผิดปกติครับคือลักษณะเงินเข้าเนี่ยเยอะ แล้วออกทันที นะเงินที่ฟอกเนี่ยมันเข้าแล้วออก นะครับผมผมอยากจะให้ทางประชาชนลงไปดูนะไปดู statement ตัวเองก็ได้ เงินเข้าแล้วออกเร็วไหม เข้าแล้วเราก็อยู่ใช่ไหมครับเงินเดือนพวกเราเข้าแล้วก็อยู่ ใช่ไหมครับเงินเดือนเราได้มาเราเข้ามาเราก็เก็บใช่ไหมเราคงไม่มาเอาเข้าแล้วออกทุกวันทุกวันทุกวันนะผมคิดว่าคงไม่ค่อยมีประชาชนคนไหนมีเงินเข้าเยอะๆเป็นหลายๆล้านออกเยอะๆหลายๆล้านทุกวันนะฮะซึ่งมันไม่ใช่ธุรกิจอะไรที่เราทำถูกไหมเรามีเงินเข้าเราก็ต้องเก็บ ครับมันก็เป็นเรื่องที่เขาก็ต้องมาชี้แจงนะครับข้อเท็จจริงเหล่านี้อาจจะเป็นลักษณะอย่างหนึ่งของธุรกิจเขาก็ได้ซึ่งก็ต้องชี้แจงให้เราทราบว่าธุรกิจอะไรจากการที่เราตรวจสอบพบจากเก้าสิบหกบัญชีแปดสิบห้าบัญชีก็ดีนะครับแล้วก็เราก็ไปพบผู้ที่อยู่เบื้องหลังซึ่งเป็นประตูหลักนะครับในการทำธุรกรรมให้กับคนร้ายนะครับอันนี้เป็นรายใหญ่นะก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆแล้วก็ได้เข้าทำการตรวจค้นไปเมื่อวานนี้นะครับก็ชื่อก็เป็นข่าวที่ปรากฏก็คือนายไพโรจน์นะครับนายไพโรจน์เนี่ยก็จะเป็นประตูเกตเวย์นะครับซึ่งจากการสืบสวนเนี่ยเราก็พบว่ามีจำนวนเงินเนี่ยโอนเข้าไปสู่ บัญชีเขาจำนวนมากพอสมควรนับนับร้อยล้านนะครับซึ่งอันนี้ก็ได้มีการออกหมายจับไปแล้วผมก็ทราบว่าได้มีการมอบตัวไปแล้วนะฮะแล้วก็อยู่ในระหว่างขณะนี้เราก็สอบปากคำอยู่
ขณะที่วันนี้นายไพโรจน์กิติโรจนเสถียรผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและความผิดตามพรบฟอกเงินได้เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจกองปราบพร้อมทั้งให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยอ้างว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกทั้งการโอนเงินจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาทไปยังต่างประเทศก็ไม่มีมูลความจริงพร้อมกับยืนยันนะครับว่าได้ทำธุรกิจถูกต้องตามกฎหมายอย่างไรก็ตามแม้เขาจะให้การปฏิเสธแต่รักษาการเลขาธิการปปงก็มั่นใจในพยานหลักฐานที่มีอยู่ครับ
อ๋อเป็นที่ชัดเจนฮะเพราะว่าบัญชีต่างๆแปดสิบห้าบัญชีก็ดีเนี่ยนะครับ เก้าสิบหก บัญชีก็ดีเนี่ยครับความเชื่อมโยงทางการเงินเนี่ยเงินมันโอนไปสู่บัญชีส่วนหนึ่งเนี่ยมีเงินโอนไปสู่บัญชีของนายไพโรจน์นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลทางการเงินที่ เราสืบสวนได้จากข้อเท็จจริงเลยส่วนจะผิดหรือไม่ผิดยังไงก็เมื่อมามอบตัวแล้วก็มาชี้แจงข้อกล่าวหาก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมครับ
ซึ่งธุรกิจที่เขาเปิดที่เมื่อวานทางกองปราบกับปปงไปค้นเนี่ยอันนั้นเป็นธุรกิจบังหน้าหรือเปล่า
ส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นบังหน้าหรือไม่ผมจะเอาข้อเท็จจริงให้ฟังว่าจดทะเบียนเป็นบริษัทแต่เข้าไปไม่มีคนอยู่ นะครับมีคุณพ่อนะครับชื่อนายทวีศักดิ์นั่งอยู่คนเดียวแต่เป็นที่ทำการบริษัทเออไม่ทราบว่าเราเคยมีบริษัทอย่างนี้ไหมมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะ
นอกจากนี้ยังฝากเตือนประชาชนที่รับจ้างเปิดบัญชีและยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีด้วยนะครับว่าเป็นความผิดตามกฎหมายฟอกเงินมีโทษถึงจำคุกสิบปีครับ
ใครก็ตามที่มาจ้างให้เปิดบัญชีนะครับมาขอร้องให้เปิดบัญชีจงอย่าทำนะท่านจะอ้างว่าไม่รู้หรอกยากจนไม่มีเงินใครมาพาไปเปิดบัญชีเปิดแล้วบัญชีไปให้ใครทำอะไรก็ไม่รับรู้ไม่ได้แล้วครับเป็นความผิดฐานฟอกเงินครับผู้ใดโอนรับโอนปกปิดบิดบังอำพรางเงินหรือทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดมีความผิดฐานฟอกเงินมีโทษจำคุกสิบปีครับเพราะนั้นไม่ควรเสี่ยงครับได้มาพันหนึ่งได้มาสามพันยังไงก็ไม่คุ้มแล้วยังถูกยึดทรัพย์ด้วยครับ